ภาพสวยปะ
ก็บ่ค่อยสวยปานใด สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านวันนี้พามาชมพาร์ลาเมนต์นะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศมีฝนฟ้าครึ้มแล้วก็มีฝนก็เลยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะให้ดู รถ รถรางนะคะ เขาจะใช้ไฟฟ้าระบบไฟฟ้า ให้ดูบนยอดค่ะ ก็คือเหมือนแตะเหมือนรถบัมป์ เวลาเขาจะวิ่งเขาก็ใช้แบบนี้ค่ะ มันจะมีรถบัสด้วย ที่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีสายไฟเป็นพิเศษก็คือด้านบน เห็นไหมคะ นั่นคือ เวลาเขาหยุดเขาก็ ดับเครื่องเขาก็จะเอาตัวนี้ลดลง อ่า ไปต่อค่ะ เฮ้อเสียดายจัง วันนี้เป็นฝนตก นี่ มีนางแบบด้วย <laughs> นางแบบ <laughs> เป็นเพื่อนรุ่นพี่ พี่ พี่ ก็ มาสู้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกเหมือนกันค่ะ สู้เพื่อครอบครัว ก่อนจะมาก็ภาระหนี้สินเยอะแยะมากมาย ก็พยายามอดทนสู้กัดฟันสู้กัน ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น พี่เขาก็อายุหกสิบกว่าแล้ว แต่ ก็ยังต้องมีภาระ ที่จะต้องสู้กันต่อไป ก็ไม่ต่างจากคนไกลบ้านค่ะ คนไกลบ้านก็ ต้องสู้กันอีกยาวนานดูแล้ว โอ้ จุดนี้ ก็สวยแต่ว่าเสียดายจริงๆเลย วันนี้ฟ้าครึ้ม ถ้าฟ้าไม่ครึ้มก็ ก็จะมองเห็นได้สวยกว่านี้ เขาเดินผ่านเองนะคะ ไม่ได้ตั้งกล้องไปหาเขานะคะ นี่ค่ะ สวยงาม โอเค ไปต่อค่ะ ต่อค่ะ ต่อ อู้ เสียดาย ถ้า ไม่มีฝนนะคะ จะสวยงามมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ นี่ก็ให้ดูแบบนี้ไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าถ้ามี ถ้าได้เข้ามาอีกรอบก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อาจจะต่างแค่สีสัน แต่ว่าสถานที่ก็เดิมๆค่ะ เห็นความงามของพาร์ลาเมนต์ไหมคะ สวยมาก เป็น เป็น เอ่อ เห็นมี เขาบอกว่ามีพิพิธภัณฑ์เหมือนอะไรสักอย่างอยู่ข้างใน แต่ไม่เคยเข้าไปค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ไม่ได้ภาษา สอง ไม่กล้า สาม สตังค์น้อย <laughs> ภาระทางบ้านเยอะค่ะ <laughs> อันนั้นก็อยู่บนภูเขาก็จะเป็นโบสถ์ สวยงามมาก เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เคยขึ้นไปแล้วนานแล้ว นู่นค่ะ ตรงนู้นคือโบสถ์ เอ่อ ที่เหมือนกับของที่เวียนนา เพราะว่า แต่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร ลืมค่ะ ลืม <laughs> เป็นคนขี้ลืมค่ะ อ่า เอาเอาเอาไม่ยอมกลับ อืม จะไม่ยอมกลับซะแล้ว โอเค อันนี้ก็ ให้ดูสวยๆ เดี๋ยวตั้งกล้องนะคะ เผื่อใครจะแคปหน้าจอเอาไปทำ อะไรแป๊บหนึ่ง นี่เลยค่ะ อ่า ตั้งกล้องนิ่งๆ เผื่อใครจะแคปหน้าจอไป เอาไปได้นะคะ ภาพสวยๆ แต่เสียดายสีสันวันนี้ฟ้าครึ้มค่ะ อ่า เสียดายจัง คนผู้คนเริ่มเข้ามาท่องเที่ยวเยอะ มีทัวร์มีอะไรเยอะมากเลยวันนี้ เท่าที่เห็น ประเทศน่าจะเปิดแล้วก็คือ เอ่อ โรคระบาดก็คงจะเบาลง สามปีแล้ว น่าจะประมาณนั้น ที่ ทุกอย่างมันหยุดชะงัก โอเค ไปต่อนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ค่ะ จากด้านหน้าของพาร์ลาเมนต์ ก็มีทัวร์เยอะเลย นู่นก็เป็นหย่อมๆตามที่เห็นนะคะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ